เขาไม่ทราบเลยว่าเรากับพระอาจารย์พินิจเป็นใครมาจากไหนรู้จักกันระดับไหนเราว่านั่นแหละพระอาจารย์พินิจนั่นเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณต่อหลวงปู่ภาคในสมัยที่หลวงปู่มาอยู่ที่นี่ก็ท่านอาจารย์พินิจนั่นแหละบอกกับลูกศิษย์ลูกหาหล่อนจะมากราบมาไหว้และมาฟังธรรมถามเรื่องการเรื่องธรรมก็มีท่านอาจารย์พินิจนั่นแหละที่มาถามเรื่องการเรื่องธรรมนั่นในสมัยที่หลวงปู่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็ได้ท่านอาจารย์พินิจนั่นแหละเป็นผู้ที่นำพาลูกศิษย์ลูกหา ที่ใกล้ที่ไกลที่กรุงเทพบ้างและที่บ้านของท่านอาจารย์พินิจบ้างมากราบมาไหว้ธรรมะที่หลวงปู่เก็บไว้นานจึงได้หลั่งออกกับอาจารย์พินิจ แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์พินิจเก็บรักษาไว้ก็คือเกศาธาตุลูกเข้าใจยัง เกศาธาตุที่ท่านอาจารย์พินิจเก็บรักษาไว้ตั้ง9 ปีเต็ม แล้วก็มอบคืนสู่วัดป่าห้วยดินแล้วก็เอาไปประดิษฐานไว้ที่วัดป่าห้วยดินจนถึงปัจจุบันนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเอาวันนี้ก็ยังไม่พูดอะไรมากมายก่ายกองนะลูกนะเพราะมีการที่จะเข้าไปสู่ด้านในนั่นด้านในนี้ก็คงจะได้เปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่มหัศจรรย์ที่พวกวิญญาณต่างๆพวกเทพบุตรเทพธิดามากราบมาไหว้เราจะเล่าได้ถึงไหนก็ขึ้นอยู่ที่สถานที่ว่าจะสะดวกหรือเปล่าถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็คงจะเป็นไอ้ช่วงที่อยู่ในเมฆสีในวัดของท่านอาจารย์นิดเล่าต่ออีกครั้งหนึ่งนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเอาวันนี้จึงขออนุโมทนากับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะลูกนะที่ได้มารวมกันในสถานที่จุดนี้เมื่อ20 ปีให้หลังเราก็เข้าใจว่าพ่อหลวงปู่เป็นยังไง นั่นจนถึงปัจจุบัน ครูบาอาจารย์รูปนี้ไม่เคยเปลี่ยนนิสัยยังเป็นเช่นเดิม ยังมีความเมตตาครอบโลกครอบจักรวาลเช่นเดิมทางด้านประพฤติปฏิบัติศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิยังเคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัยเหมือนเดิมหากแม้นออกสงเคราะห์โลกเป็นทางการเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาและสถาบันก็ตามแต่ยังคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อเป็นลักษณะนี้จะลืมเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่เคยตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากร่วมกันไม่เคยลืมยังเสมอต้นเสมอปลายคิดที่จะดึงพวกเราลากพวกเราขึ้นสู่ที่สูงอยู่ตลอดด้วยการประพฤติปฏิบัติมาตลอดตลอดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ที่เป็นของฆราวาสหรือตั้งแต่การสร้างบารมีเป็นหนึ่งอสงไขยแสนมหากัปที่ได้สั่งสมอบรมบารมีมารวมบุญบารมีรวมพลังบุญต่างๆรวมเป็นหนึ่งในปัจจุบันเพื่อแผ่เมตตาให้พวกเราอยู่ตลอดขอให้เราลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่อุปถากปฏิบัติไม่ว่าตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสที่เป็นพระขาวมาและบรรพชามากี่พรรษาตั้งแต่โน่นจนถึงเดี๋ยวนี้อายุพรรษาก็27พรรษาแล้วเนี่ยนั่นแหละอายุที่ประพฤติปฏิบัติมาในปัจจุบันนี้ก็รวมพลังบุญ ส่งกระแสบุญแผ่เมตตาให้พวกเราตลอดขอให้เราลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่เคยอุปถากคนนิบัติเคยใส่บาตรเคยทำบุญกับหลวงปู่จงอยู่อย่างผาสุกเย็นใจเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเถิดขอโมทนาลูกสาธุ